สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับเข้าสู่โลกของฟุตบอลครับกับผมเดอะนัทเทพบอลครับแน่นอนว่าจะเจอกับนัดแบบนี้ บทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับและ preview ก่อนเกมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้กับ 3 คู่ที่น่าสนใจครับที่ตั้งใจคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับ 17 กันยายน 2567 เป็นอีกหนึ่งวันที่บอกว่าโปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นมากครับไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอลคาราบาวครับรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและสำหรับ 3 คู่ในค่ำคืนวันนี้ที่นัดคัดสรรมาฝาก เอาเป็นว่าใครชอบเหมือนกันตามมาได้เลยจะเป็นคู่ไหนทีมไหนและอยู่ในลีกไหนกันบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ ไปลุยกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เตะเนี่ยครับตามเวลาบ้านเราเนี่ยประมาณ 5 ทุ่ม 45 นาทีครับเจ้าบ้านอย่างยูเว่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV Eindhoven สำหรับคู่นี้ก่อนเตะสื่อต่างประเทศเองครับหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างยูเว่เนี่ยเหนือกว่าครับโจทย์วันนี้เปิดบ้านบังคับชนะสถานเดียวถึงจะได้เฮครับมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่าง PSV Eindhoven ได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างยูเวนตุสวันนี้ได้เปรียบแน่นอนครับด้วยการได้เล่นในบ้านของตัวเอง บวกกับเกมครับในกัลโช่เซเรียอาอิตาลี 4 เกมแรกเนี่ยยังไม่พลาดท่าแพ้กับใครเลยเก็บชัยไป 2 แล้วก็เสมอไป 2 เกมครับส่วนทีมเยือนอย่าง PSV Eindhoven ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าฝักจริงๆครับ 5 เกมในลีกของ Eindhoven เองเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง 5 เกมติดๆแล้ววันนี้ PSV Eindhoven อาจจะเสียเปรียบครับที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ด้วยฟอร์มวันนี้ก็ต้องบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยเจอกับ PSV Eindhoven PSV ไม่ใช่งานหมูของยูเวนตุสอย่างแน่นอนครับอย่างที่บอกไปตอนแรกครับก็วันนี้เนี่ยในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังบวกเกมในบ้านยูเวนตุสได้เปรียบแน่นอนโมเมนตัมถามว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่ากันวันนี้ก็อยู่ที่หน้าของยูเวนตุสครับแต่สำหรับคู่นี้มุมเสมอหน้ากว้างครับเป็นไปได้มากที่สุดครับด้วยฟอร์มของ PSV Eindhoven วันนี้มีโอกาสบุกมายันเสมอครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้แนะนำเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่าง PSV Eindhoven ได้เลยครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่ครับเตะตามเวลาบ้านเราเนี่ยประมาณตี 2ครับเจ้าถิ่นอย่างราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของสตุ๊ตการ์ทสำหรับคู่นี้ก่อนเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างมาดริดเองเหนือกว่าชัดเจนครับโจทย์วันนี้เปิดบ้านบังคับชนะครับด้วยผลต่างประตู 2 เมล็ดครับถึงจะได้เฮครับมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนะเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ทได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างมาดริดเองในลาลีก้าสเปนผลงานดูดีในระดับหนึ่งครับ5เกมไม่แพ้ใครเลยด้วยการเก็บชัยไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมครับแล้วก็แน่นอนวันนี้ยังได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยส่วนทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ทครับผลงานใน ลีกครับที่ผ่านมา 3 เกมแพ้ 1 เสมอ 1 ชนะ 1 ครับก็เรียกได้ว่าผลงานอาจจะไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ในเกมทัวร์นาเมนต์ในเกมฟุตบอลถ้วยแบบนี้ครับมาดริดเองอาจจะได้เปรียบทุกมุมก็จริงแต่ว่าเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในนัดมองว่าความน่าจับต้องจริงเนี่ยอยู่ที่ทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ดมากกว่าวันนี้ครับโมเมนตัมถามว่าใครมีโอกาสชนะแน่นอนครับวันนี้มาดริดอย่างแน่นอนแต่การที่จะชนะด้วยผลต่างประตู2ลูกในเกมทัวร์นาเมนต์แบบนี้ก็มองว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างสูงจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้หากสตุ๊ตการ์ดบุกมาจะแพ้ก็คงเป็นการแพ้แบบเฉือนๆครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้แนะนำวัดใจสตุ๊ตการ์ดวันนี้มีโอกาสแพ้เต็มที่ไม่เกิน1เมล็ดเลือกเชียร์ที่สตุ๊ตการ์ดได้เลยครับ คู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับที่นัดตั้งใจคัดสรรมาฝากก็ถือว่าเป็นหนึ่งคู่ที่รักมากๆชอบมากๆครับในค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของรีสครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างลิสบอนเนี่ยเหนือกว่าชัดเจน1ตุงครับได้เฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับมองจากโจทย์เจาะลึกเข้าไปดูเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังต่างๆแล้วสำหรับคู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างในด้านของ Sporting Lisbon ได้เลยครับลิสบอนเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทีมที่ผลงานโดดเด่นเสียเหลือเกิน5เกมในลีกเก็บชัยชนะรัวๆติดต่อกัน5เกมติดแล้วที่สำคัญจุดเด่นจุดแข็งของลิสบอนครับคือเกมในบ้านและวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับส่วนลิวครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทีมที่ผลงานในช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ไปเยอะพอสมควรนี่แพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมติดๆแล้วแล้ววันนี้เสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยและบุกมาเจอกับลิสบอนที่ในบ้านแข็งแกร่งและก็ดุดันขนาดนี้น่าจะรอดกลับออกไปยากเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับวันนี้ลิสบอนครับเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างลิสบอนได้เลยครับคู่นี้รักมากๆชอบมากๆครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับใครอยากได้มากกว่านี้อย่าลืมครับเปิดใจเข้ามาเจอกับนัดในครอบครัวครับเดี๋ยวทางเข้าครอบครัวครับนัดจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ